มาครับ ผมมีสิ่งนี้นะครับ นั่นก็คือ การ์ด Dragon Ball GT นะครับ นี่คือหลังที่ 1
ใบเล็กในมือของฉัน
ลุยกันต่อกับ ที่ 2 เลยนะครับ
Dragon Ball Saint Seiya และอื่นๆ ทุกใบคือความทรงจำที่
มาครับลุยกันต่อเลยกับแพ็คที่ 2 ของลังที่ 1 นะครับ SSR จะมาได้ไหม เอ้ามาใบแรกเลยครับทุกคน มาใบแรกเลยนะครับ อ่ะความไว้ก่อนนะครับ ไปดูใบที่ 2 เผื่อเบิ้ลนะครับ เฮ้ยมาทุกคน เอาแล้ว มาซองที่ 2 ด้วย เอ้า เฮ้ย เอาทุกคน
การครั้งแรกในชีวิต
เอาแล้ว ไปดูกันต่อกับซองที่ 3 ครับ อย่าบอกว่าเป็นใบวิบวับหมดนะเฮ้า เฮ้ย เอาแล้วเป็น God Pack แล้วครับทุกคน God Pack ก็มานะครับ มีไหม God Pack ไหม เฮ้ยทุกคน God Pack ก็มาในชุดของ pre-order เหมือนกันนะครับ ดูต่อจะมีต่อไหม เฮ้ยทุกคน เอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ มาหมดครับ God Pack ก็มีนะครับ God Pack ของลังพรีนะครับ โอ้โห มาครับทุกคนมาครับมาครับ นี่มา ว้าว มาด้วยครับ แต่ God Pack แบบนี้จะมี SSR หลงมาให้บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกัน โอ้โห ทุกคน ไม่คิดว่าจะมี God Pack ในนี้ด้วยนะครับ โอ้โห มีโอกาสลุ้นแล้วครับทุกคน มือไม้เริ่มสั่นอีกแล้วครับ รอบนั้นผมเป็น God Pack แบบ เขาเรียกเลยนะ แบบ 6 แพ็คที่เหลือนะครับ แบบ 6 แพ็คที่เหลือ แต่อันนี้เป็นน่าจะเป็น 8 เลยนะครับ มาลุ้นกันกับตรงนี้นะครับ โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน ผมขอลุ้นแบบไหนดี แบบ โอ้ย มาครับทุกคน มาลุ้นกันกับ ซองที่ 1 ครับ ซองที่ 1 ด้านนี้เลยนะครับ ว่า God Pack ของเราใบแรกจะได้เป็นใบอะไรนะครับ เป็นใบ R นะครับทุกคน เป็นใบ R เราเปิดกันเลยนะครับ ว่าใบนี้จะเป็น R อะไรนะครับ หมายเลข 64 น่าจะเป็นลูกแก้วเลยครับ 1 2 และ 3 ว้าว ลูกแก้ว 5 ดาวนะครับ 5 ดาว สวยงามสวยงาม 5 ดาวผมน่าจะยังไม่มีนะครับ สีแดง ลูกแก้วสีแดงลูกแก้วดาวดำครับ ต่อไปแบบนี้นะครับ ว้าว จะเป็น R เป็น R เหมือนกันนะครับทุกคน เป็น R นะครับ ไปดูว่า R อะไร 103 คุ้นๆครับ นี่ ใบนี้ผมได้ซ้ำมาหลายใบแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือ สวยทุกใบครับ ชอบทุกใบเลยนะครับสำหรับ Dragon Ball GT ภาคนี้นะครับ ว่าแล้วเราก็ใส่สลิปกันเลยนะครับ part นี้น่าจะต้อง เล่นกันยาวๆนะครับ ดูกันยาวๆด้วยนะครับ แล้วก็ใส่สลิปทุกซองเลยนะครับ ที่เป็นวิบวับนะครับ นี่สวยงามครับทุกคน เมื่อกี้ใบแรกของผมคือใบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย มังกรหนึ่งดาวซึ่งดูเข้มแข็งมากๆเลยนะครับ กล้ามเนื้อนะครับท่าวิ่งนะครับ สุดยอดนะครับ มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลยกับ ซองที่ 2 ครับ มาร่วมลุ้นกันนะครับว่า SSR จะแตกใน คลิปนี้หรือเปล่าในไลฟ์นี้หรือเปล่านะครับ ไปลุ้นกันกับ ด้านไหนเอ่ยด้านนี้ ด้านนี้ครับที่เป็นลูกศร R เป็นใบ R นะครับ เป็นใบ R อะไรไปลุ้นด้านล่างกันเลยนะครับ ใบ R อะไรใบ R อะไร ลงท้ายด้วย 838 ใบนี้น่าจะยังไม่มีอ้าวอ๋อเบจิต้า1 2 3โอเค สวยงามครับ ใบนี้เหมือนจะมีแล้วนะครับ ไม่เป็นไร สวยงามทุกใบอย่างที่บอกอยู่แล้วนะครับ มาลุ้นกันกับใบนี้ต่อเลย เฮ้ย เอาแล้ว ใบนี้เป็นใบ สีอะไรลูกศรสีเงินนะครับ โอ้โห สีเงินเป็นปั๊มเงินเป็น TR นะครับทุกคน TR อะไรเอ่ย สีฟ้าฟ้าแบบนี้ ฟ้าฟ้าแบบนี้ เอาไม่เคยได้นะครับ เฮ้ย สวย สวยงาม ผมไม่แน่ใจว่าคือใบอะไร เป็นทรังแน่เลย 1 2 และ 3 SP นะครับ โอ้โห ทุกคน SP ว้าว สวยงาม เป็น SP 02 ใบแรกของผมเลยนะครับสำหรับทรังนะครับ ซึ่งมาคู่กับ เบจิต้านะครับ ซึ่งเป็นคุณพ่อนั่นเองนะครับ นี่ ว้าว สวยงามครับ ขออนุญาตใส่สลิปนะครับ นี่ใส่สลิปก่อนนะครับ ใส่ให้คุณพ่อก่อนนะครับ นี่ราชาเบจิต้านะครับ เป็นเจ้าชายนะครับ เจ้าชาย เบจิต้า แล้วก็ลูกชายนะครับ เป็นทรัง ว้าว สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับกับซองต่อไปนะครับ ไปดูกันต่อเลยนะครับกับแพ็คที่ 3 ไม่ใช่สิซองที่ 3 นะครับ ซึ่งใบนี้เป็นน่าจะเป็นทอง น่าจะเป็น TR อีกใบนี้ เป็น TR นะครับทุกคน แต่เป็น TR ใบไหน โอ้โห เป็น ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับว่าเราจะได้ซูเปอร์ไซย่าโฟโกคูโอ้โห เป็นใบ101ว้าว ว้าว ใบนี้ จริงๆล่าสุดนะครับ ผมไปกับน้องคนหนึ่ง มีขนมอยู่ 8 ห่อนะครับ ไม่ใช่ 11 ห่อแล้วน้องเอาไป 1 ห่อ ไม่ใช่ดิเอาไป 3 ห่อแล้วได้มา แต่ ไม่แน่ใจเป็นใบนี้ไหม ไม่แน่ใจเป็นใบนี้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ว้าว ทุกคน SP 01โอ้โห เมื่อกี้ SP 02นี่ SP 01ว้าว สุดยอดมากๆครับ SP 01สวยงาม โกคูซูเปอร์ไซย่าโฟนะครับ เป็น SP นะครับ ไม่ใช่ TR ด้วย โอ้โห ไปใบต่อไปครับ ใบต่อไปด้านหลังน่าจะเป็น TR อาจจะเป็น R นะครับ เป็น R เป็น R ใบไหน 86 น่าจะเป็นลูกแก้วนะครับ 1 2 และ 3 ว้าว ลูกแก้วนะครับ เป็น 6 ดาวนะครับ 2 ใบนะครับสำหรับ แพ็คนี้นะครับสำหรับซองนี้นะครับ ว้าว สุดยอดครับ มีสลิปอันใหม่เลยนะครับของ Big Head นะครับ ซึ่งเตรียมไว้แล้วนะครับ โหทองเป็นประกายมากทุกคน เป็นประกายเลยนะครับ น่าเอาไปเกรดมากๆเลยนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลยนะครับ แต่ก่อนลุ้น เราต้องรักษาการ์ดนะครับ ด้วยสลิป สำหรับการ์ดโดยเฉพาะก่อนนะครับ ว้าว สวยงาม ต่อไปนะครับ มาลุ้นกันต่อเลยกับซองที่ 4 นะครับ ลุ้นด้านบนครับ โอ้โห ประกายแบบนี้ทุกคน โอ้ตกใจนึกว่าจะได้เป็นTR อีกนะครับ อันนี้เป็นใบ R นะครับ พอเป็นลูกศรสีแดง เป็นใบ R ใบ R ใบไหนโอ้โห ทุกคนเป็นไงล่ะ ผมได้ใบนี้ซ้ำอีกแล้ว ประมาณ 4-5 ใบนะครับ แต่ว่าสวยนะครับ สวยมากๆ ไปลุ้นกันต่อกับใบนี้ครับ ด้านหลัง น่าจะเป็นนี่เป็นใบ R นะครับเป็นใบ R R ใบไหน อ้าว109น่าจะยังไม่มีนะครับ1 2และ3ว้าวอ๋อใบนี้ได้แล้วนะครับตอนที่ผมล่าตามสาขานะครับซึ่งเราได้2ใบนี้นะครับ สวยงามครับ สวยงามมากๆ ตื่นเต้นไม่ไหวนะครับทุกคน ตื่นเต้นมากๆกับ ห่อที่เหลือนะครับ ว่าเราจะได้ ใบทองอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ จะเป็นใบทองใบไหนนะครับเพิ่มเติมหรือเปล่า ไปกันต่อเลยนะครับกับซองที่5นะครับลุ้นกันกับซองที่5อันนี้เป็นใบ R นะครับลุ้นกันเลยใบ R อะไร 49 น่าจะเป็นทรังนะครับ1 2และ3เอ้า เป็นเบจิต้าเบบี้นะครับ เป็นใบ R นะครับ ไม่รอช้าไปลุ้นกันต่อกับ ด้านหลังเลยนะครับ น่าจะเป็นใบ R เหมือนกันใบ R นะครับ ใบ R อะไร เอ้า เป็นใบนี้โอ้โห แต่เหมือนใบนี้น่าจะเคยได้แล้วนะครับ เป็นลิงยักษ์นะครับของเบบี้เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค เราก็ใส่สลิปเหมือนเดิมนะครับ โอ้ จะบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ผมลุ้นตามสาขาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะได้เป็นใบ R ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีTR หรือ SR เลยส่วนใหญ่นะครับไปลุ้นกันต่อเลยนะครับกับซองที่5นะครับที่6นะครับ มาด้านหลัง เป็นใบ R นะครับ R อะไรเอ่ย โอ้เยอะแบบนี้น่าจะเป็นลูกแก้วนะครับกี่ดาว1 2และ3 2ดาวโอเคน่าจะยังไม่ได้นะครับ ผมน่าจะขาดใบ1 ดาวกับ2ดาวนะครับ โอเคนะมาแล้วมาลุ้นกันต่อครับใบนี้ R เป็น R เหมือนกันนะครับ R อะไร R อะไร69 1 2และ3โอ้ปัง ปังยังสวยนะครับเท่มากๆปังนะครับอ่ะ2ใบนี้นะครับใส่สลิปเช่นเคยนะครับ ยังเหลืออีก2ซองนะครับ ยังเหลืออีก2ซอง นี่สวยงาม มากับปังนะครับ ลูกแก้ว2ดาวมากับปังอย่างสวยครับ ไม่รอช้านะครับเราไปกันต่อเลยกับซองนี้ครับ ซองที่ 7 แล้วนะครับ เป็น TR อันนี้เป็น TR นะครับเพราะว่าเป็นลายไข่ปลานะครับ เลข 62 น่าจะเป็นลูกแก้วแน่เลย หรือเปล่าเป็นลูกแก้วนะครับกี่ดาว3ดาว3ดาวน่าจะยังไม่ได้นะครับมาลุยกันต่อกับอีกใบหนึ่งด้านหลังนะครับด้านบนครับ เฮ้ย ทอง เฮ้ยใบต่อ ทุกคนได้ใบต่อนะครับ ถ้าแบบนี้น่าจะเป็นSP04 ฝั่งซ้าย ถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าผมได้ใบฝั่งขวามาแล้วนะครับลุ้นด้านล่างครับ SP ไหม เฮ้ย ใช่ไหม เอาแล้วครับ04เป็น SP นะครับทุกคน ว้าวในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับใบต่อนะครับ ซึ่ง ในตอนที่ผมลุ้นในสาขาผมได้ใบต่อฝั่งขวานะครับนี่ได้ฝั่งซ้ายโอ้โหสุดยอดครับ ได้3ทองแล้วนะครับ ได้3ทองแล้วโอ้โห อันนี้ก็เป็น ถือว่าเป็น God Pack เลยนะครับก็คือเป็น แพ็คที่มีวิบวับทุกห่อทุกซองทุกใบเลยนะครับ สุดยอดมากๆ สุดยอดจริงครับ ที่เหลือคือเราจะลุ้น SSR นะครับว่า SSR จะมาให้ ในคลิปนี้หรือเปล่านะครับไปลุ้นพร้อมกันครับกับลังพรีออเดอร์ โอ้โหเป็น ใบ R นะครับ R อะไร R อะไร 38 เบจิต้า นี่ใบนี้เหมือนจะซ้ำนะครับแต่สุดเท่มากๆเลยนะครับสำหรับเบจิต้าและใบนี้ครับ เป็นใบสุดท้ายของวิบวับ ใน ลังนี้แพ็คนี้ห่อนี้ น่าจะเป็นใบ R นะครับ เป็นใบ R โอเค เป็นใบ R นะครับ1 2 50 เอ้ามิสเตอร์บูเดอครับไป สุดยอดมากๆนะครับรู้สึกว่าน่าจะมีหมดแล้วนะครับ โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับทุกคน ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้ God Pack นะครับแล้วก็มาได้ในลังพรีออเดอร์ด้วยนะครับ จากที่เคยกล่าวไว้แล้วว่าได้เจอในลังในการล่าสาขานะครับเหลือ6ห่อ เราก็ได้ ทั้งหมด6เลยนะครับ6ซองสำหรับ แพ็คนี้นะครับเราก็ได้ God Pack มาเช่นกันนะครับ แล้วก็ได้ 8 แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งใบพิเศษนะครับที่ผมได้ตรงนี้ก็คือ 3 ใบนี้นะครับ โดยใบแรกก็คือผมได้เป็น SP02 นะครับ SP02 นี่เป็นครั้งนะครับ ต่อไปเป็น SP01 นี่และก็เป็น SP04 ดังนั้นสิ่งที่ผมขาดคือ SP03 นั่นเองนะครับ แล้วก็ SSR 01 กับ 02 นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าแพ็คที่เหลือนะครับ เราจะได้ SSR หรือ SP เพิ่มเติมหรือเปล่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฝากลุ้นกันต่อไปเลยนะครับกับ
ในชีวิต
แพ็คที่เหลือนะครับ
มีทั้งยูยูฮาคุโชที่รอคอย ทุกภาพลายเส้นมีความหมาย ความรักที่มีต่อกันไม่เคยจาง การที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง เซนเซยาวันพีซร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ